สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาทำขนมชั้นกะทิอัญชันกันค่ะ ในวันนี้เราจะทำเป็นขนมชั้นม้วน เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำแป้งขนมชั้นกะทิกันก่อน โดยการนำแป้งมันสำปะหลังจำนวน เจ็ดสิบห้า กรัม แป้งข้าวเจ้าจำนวน สิบ กรัม ผสมรวมกันในชามผสม เติมกะทิจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรใส่รวมลงไป จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเรามาทำน้ำเชื่อมโดยการนำน้ำเปล่าจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรใส่ลงไปในหม้อ เติมน้ำตาลจำนวน ห้าสิบ กรัม เกลือนิดหน่อยค่ะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ นำหม้อขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟปานกลาง ต้มแค่พอเดือดและน้ำตาลละลาย จากนั้นนำน้ำเชื่อมขณะที่ยังร้อนไปผสมรวมกับแป้งในชามผสม คนให้เข้ากันดี จากนั้นนำไปกรองด้วยตะแกรงเพื่อให้ส่วนผสมมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ก็จะได้ส่วนผสมของแป้งขนมชั้นกะทิ จากนั้นเราไปทำแป้งขนมชั้นอัญชันกันต่อค่ะ โดยการนำแป้งมันสำปะหลังจำนวน เจ็ดสิบห้า กรัม แป้งข้าวเจ้าจำนวน สิบ กรัม ผสมรวมกันในชามผสม เติมกะทิจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรใส่รวมลงไป จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเรามาทำน้ำเชื่อมดอกอัญชันกันค่ะ โดยการนำดอกอัญชันมาต้มด้วยน้ำเปล่า ให้ได้สีและความเข้มตามต้องการ เราจะเอาเฉพาะน้ำต้มดอกอัญชันจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรใส่ในหม้อ จากนั้นปรับสีให้อ่อนลงโดยการบีบมะนาวจำนวนเล็กน้อยใส่ลงไป เติมน้ำตาลจำนวน ห้าสิบ กรัม เกลือเล็กน้อยค่ะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ นำหม้อขึ้นตั้งไฟปานกลางแค่พอเดือดและให้น้ำตาลละลาย จากนั้นนำน้ำเชื่อมดอกอัญชันขณะที่ยังร้อนไปผสมรวมกับแป้งและใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันดี เติมกลิ่นมะลิจำนวน หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้ง นำไปกรองเพื่อให้แป้งมีความเนียน ก็จะได้แป้งขนมชั้นอัญชันและขนมชั้นกะทิแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราไปนึ่งขนมชั้นกันค่ะ วันนี้จะทำเป็นขนมชั้นม้วนโดยการใช้ถาด ทาน้ำมันพืชบางๆที่ถาดก่อน จากนั้นนำถาดไปนึ่งให้ร้อน พอถาดร้อนให้หยอดแป้งขนมชั้นลงไปทีละชั้น ให้แป้งสุกทีละชั้นก่อนที่จะหยอดแป้งสีถัดไป ในการหยอดแป้งแต่ละชั้นให้คนแป้งผสมให้เข้ากันดีก่อนทุกครั้งค่ะ ในวันนี้เราจะใช้ถาดขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้ว และใช้กระบวยในการตักแป้งขนาด สาม เซนติเมตร ใช้ตักแป้งขนมชั้นจำนวน สี่ กระบวย และใช้เวลานึ่ง สาม นาทีในแต่ละชั้น โดยการสลับสีจำนวน สอง ชั้น หลังจากที่นึ่งครบ สอง ชั้น นำออกมาพักให้คลายร้อน จากนั้นเราไปม้วนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนของการม้วนเราจะใช้ไม้พายแซะที่ขอบถาดก่อนเพื่อไม่ให้ขนมชั้นติดที่ขอบถาด จากนั้นเราจะเริ่มม้วนจากปลายอีกด้านหนึ่งและม้วนให้แน่นจนสุดปลายอีกด้าน เมื่อม้วนขนมชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปตัดตามชิ้นขนาดตามที่ต้องการโดยการตัดหัวท้ายออกก่อน ในขั้นตอนของการตัดเราจะวางบนแผ่นพลาสติก และมีดเราจะห่อด้วยพลาสติกค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมชั้นติดที่อุปกรณ์ เราก็จะได้ขนมชั้นม้วนแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะทำขนมชั้นแบบม้วน เราสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นในการนึ่ง อาจจะเป็นถ้วยเล็กๆ หรือจะเป็นถ้วยซิลิโคนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก โดยการนึ่งสลับชั้นในแต่ละชั้นจนกว่าจะเต็มถ้วย เราก็จะได้ขนมชั้นแบบถ้วยตามอุปกรณ์ที่เราใช้ หลังจากที่ขึ้นรูปขนมชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอให้เย็นสนิทก่อนที่จะจัดเก็บใส่กล่องเพื่อสะดวกในการรับประทาน เราสามารถเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ สองถึงสาม วัน แป้งยังคงเหนียวนุ่มและหอมอร่อย แป้งขนมชั้นกะทิอัญชันสูตรนี้มีความเหนียวนุ่มหวานกำลังดี และแป้งมีความเหนียวนุ่มเด้งมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ